เปลี่ยนปืนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอานี่ข้างหลังข้างหลังเยอะข้างหลังเยอะมาช่วยหน่อยข้างหลังเยอะ
เฮ้ยกูกดผิด
ไปกลางหลังหลังไปหลังกำลังไป
แคนแคนชุบไงวะ
แซมขึ้นเลยแซม
ปาดปาด
ปาดเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วย
สวยสวย
ด้วย
สวย
ด้วย
สวย
ไม่ไม่ไม่มึงอะ
ผมช่วยพี่เฟรม
อะไรอะอะไรอะ
ก็มาดิก็มาดิเต๋ย
อ่อนหักนะอ่อนหักนะ
ก็มาดิเต๋ย
โดนตีขอทีละตัวได้ปะแบบ
สวยครับน้อง
แบ่งวันนี้ฝั่งโดนด้วยเพื่อน
อย่าอย่าปั๊มหมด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 
อะไรวะ
เออเก่งแต่ที่สูงวะเก่งที่สูงวะ
ใช่เกาะปะวะ
เขาเรียกเลยใช้สมองที่
ทีนึงเด้งทีนึง แบ่งมาฝั่งนี้เลยก็ได้
เฮ้ยมามาถมพี่เซิร์กหน่อย
สวัสดีนะ
มอนยิงนี่ไอ้มอน ค้อนตีกูเหรอวะที่มาเชปะวะ
ยิงไม้อะมอนยิงไม้
ตัวนึงตัวนึงหลังมึงอ่ะ
ไม้หน่อยกูโดนไม้กูโดนไม้กูเลือกไม้ไม่ได้ เอาไม้หน่อยดิเอาไม้หน่อย
ตัดไป
เอามา
โดนไม้กูโดนไม้
มาดิไม้มาแล้ว
เฮ้ย ใครอ่อนหัดกัน
ไม้มาแล้ว
เขาเรียกว่าคนเราไม่มาตายเฮ้ย
หลังหลังหลังเป้ง เป้ง
ชุบดิเพื่อน เพื่อน
ไอ้หนึ่ง
สวยเฮ้ยบังบัง
สวยครับ
สวย
อยู่
ใครวะน่ะ
ดูเพื่อนหน่อยพี่ผมหมดแล้ว
ชุบไปพี่ชุบไป
กูมันปะเนี่ยบังกูระวังโดนที
คมหน่อยคมหน่อยเจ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 
ตาย
ลุง
เฮ้ยกดผิด กูถีบเดียวเลยวะเนี่ย หนีไม่ไอสัตว์
โทษครับ จีเด้ง พี่หนาเบิดหนาเบิดหนาเบิดหน้ารถ เอ็ก เอ หน้ารถ เอ็ก เอ ใครมีที่ชุบชุบเลย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบผักชีแล้วชุบผักชีแล้ว
มาดิ ครับมาดิครับสุดหล่อและสุด
สวยครับสวยครับสวยครับ พี่โดนไอ้เหี้ยกูโดนปาด ขี้ไปสัตว์ ระวัง แทงหลังไปแทงหลังไป
ต่อไปก็เหลือตาเถาเอาตาเถาตา ขออีกหนึ่งแล้วกัน
ถ้ากูเล่นฟอร์มไม่โหดเลยวะตรงนี้
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไก่จัดเลยเฮีย
ไม่ต้องสน ไม่สนหน้าอินหน้าผมบวกอย่างเดียวไอ้เหี้ย
เอาหน่อยเฮีย
แบบลืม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 
อย่าเล่นแยกกันนะ
อย่าเล่นแยก
มีข้างบนด้วยนะมีข้างบนด้วย
ระวังโดนปืนนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ก็เห็นรั้วยังไม่แตก
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ชนนั่นหน่อยได้ไหมครับ
ข้างบนมันกินยาข้างบน
กินยากินยากินยา
ระเบิด
ไม่ได้มึงถอยถอยออกมานอกรั้วถ้าเพื่อนเข้าไม่ได้ถอยออกมานอกรั้วเฮ้ยถอยออกมานอกรั้ว
มีข้างบนยิงปืนอยู่มีข้างบนยิงปืนอยู่ข้างบนยิงปืนอยู่คนนึง
ข้างบนยิงไม่ล่วงมันในนี่มัน
ไกลไปมัน
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ถอยมาเล่นนอกรั้ว
ถอยมนถอยมาถอยมา
ยินไหมหน้ามายินไหมหน้าเพื่อนเข้าไม่ได้
กูล้มไอ้สัตว์ ถอยออกมาไอ้เหี้ยตีเขาไปเล่นคนเดียวแล้ว ไอ้ตีเล่นนอกรั้วตี
เห็นตัวชุบปะ
สวัสดีครับหัวเขียว
ตัวชุบไหม
เล่นนอกรั้ว นอกรั้วตี
เขียวจะหนีไปไหนมานี่
สวยไอ้แน็ก
โอ้ยมีอนิเมะนิโม
ไป
เชี่ย
ชุบเพื่อนได้ชุบกูรอยิงอยู่
ตายเด้งศพตายเด้งศพ สวย
เยอะโอ้ยไม่
ไปพี่โซ่
ไปไปไป
เฮ้ยผมโดน
พี่อะไรสัตว์
เข้าทีละคนข้างหลังมีเยอะ
ด้านหน่อยด้านหน่อยด้าน
ขบวนพี่หน่อย
ได้เฮียอะไรอ่ะสัตว์
คนหน้ารถอยู่หน้ารถอยู่คนหน้ารถ
ไม่ใช่ชอบ
ซ้ำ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 เล่นไฟเล่นไฟ
อันนี้
ด้วยหอบด้วยหอบด้วยหอบด้วย
ทำดี
เอาเลยทำเลยเอาเลยเอาเลย
ต่อต่อ
ไม้ต่อไม้
เบอร์เกอร์กับพี่เตีย
โต้รอตรงนี้
ไปไปไปพี่ไปพี่ไป
ช่วยผมช่วย
ดึงศพด้วยเหรอ
ศพไหนดึงศพไหน ทับวะไม่ได้ผมวะ
มาชุบมาชุบมาชุบพี่กิโลมาชุบกิโล
เด้ง เด้งส่งหน่อยเด้งส่งหน่อย
สวยครับ
ชุบพี่กิโลแล้วมาชุบกิโลแล้วนะ
แกโดน
ห่อไปดิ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 
ห่อได้ห่อตอนเนี้ย เฮ้ยหลังหลังหลัง
ชุบชุบชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยครับ
ชบได้ชบฮัลโหล
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยครับชุบเพื่อนหน่อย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  ตีไม่ตายนะ
วิ่งชุบเดี๋ยววิ่งชุบออกไป
สวยพี่จ๊าบ
หลบหลบชุบเอง
โอเคโอเคพี่
สวยสัตว์
ห่อไปห่อไปห่อไป
ทางมาทางมา
บ๊อบตายบ๊อบตาย
ตาย
ชุบไม่ติด
ได้ศพไหนกันตาย
ไอ้ลุงชุบอยู่เห็นเป้าเห็นลุงชุบเป้า
โอ้ยเจ็บโดนชุบ
นี่ตายแล้วนี่ตายแล้ว
สวย
มาเพิ่งมากันเลย
เอาดิเอาดิเอาดิระเบิดประตูดิมีระเบิดปะ
มีครับมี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 
ระเบิดดิ
อย่าไปกลัวเว้ย
ระเบิดเลย
เอาเลย
เอาเลยให้มันระเบิดไหม
เออถ้ามันฉลาดพอมันก็ระเบิดขึ้นมาเอง
เย็ดเก้ปากยังดีอ่ะ
เฮ้ยกิโลมันด่าลุงอ่ะบอกถ้าลุงฉลาดพอ
เอาดิเอาดิเอาดิ
แล้วพี่โทเขา
เอาดิเอาดิ
ดื้ออีกแล้ว ตายตายเฮ้ยช่วยเพื่อนเลยดีกว่าไป
มาดีมาดีตายแล้วตายแล้วไม่ตายยังวะ ตายแล้วตายแล้วมาดีมาดี
เดินเลื่อนไหลแล้วเลื่อนไหลแล้ว
อุ้มเลย
พี่ห่อบ้านเลยพี่ห่อให้พี่ห่อให้
ห่อเลยมันไม่ช่วยเพื่อน
แล้วมันโดดมานะข้างบนอ่ะ
มันไม่ช่วยเพื่อน
ลงลงพร้อมกันนะ ไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าอย่าเพิ่งลงอย่า
ผมว่างแล้วไหมครับ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไม่ต้องไม่ต้องเอาคนเดียวพอ ไปเลยไปเลย ตียังไม่อุ้มศพไปอ่ะ ให้คนอุ้มไปบ้านให้คนให้คนอุ้มไปเล่นให้คนอุ้มไปเล่นเราเราเราต่อเราต่อให้คนอุ้มลากตำรวจไป เราต่อเลยเราต่อเลยเราต่อเลยให้คนอุ้มลากตำรวจไป
มันออกมาแล้ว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 
เอาดิเอาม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 าดิเอา
มันเพิ่งกินยาเพิ่งกินยา
มันกินยามันกินยาอะไรลงมาได้
ลงไปเอาดิลงไปเอาดิเฮียลงไปเอาดิฮัลโหลเฮ้ย
โอ้ย
มือก็ไม่ได้มีเฮีย
ตำรวจมาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 รีบเอารีบเอารีบเอา
แต่ละตัว
เร็ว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  รอรอรอ
ไม่ต้องเล่นไอ้เฮียโคตรกากไอ้สัตว์กากชิบหายเล่นไม้เฮียอะไรฝึกกับกูป่ะมึงอะไม้กับกูหนึ่งหนึ่งป่ะ
ห่อได้นะ ห่อได้ห่อได้ห่อได้ เฮ้ยแม่งยิงกูใครวะ
ห่อดิห่อดิใครมีห่อดิห่อดิ
ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูจากไหนวะ
ห่อดิห่อดิห่อดิ
ห่อดิห่อดิห่อดิแล้วรีบไปเร็ว
โดนยิงนะโดนยิงนะรีบเร็วเร็วเร็วโดนยิงโดนยิง
ห่อดิห่อดิห่อดิ
ออกไปไป
ตำรวจอยู่ฝั่งซ้ายตำรวจอยู่
โดนยิงอยู่ ไม่พี่มันมีศพตัวบั๊กใต้ดินอ่ะ
ไม่ห่อ
ไม่มันไปคุกหรือเปล่ามันติดคุกกันหมดเลยไฟสุดท้ายอ่ะ
บัง
ไม่ไม่มีห่อลง
เอาแล้วให้คนอื่นดิคนอื่นก็มี เอางั้นไปเลยบังไปเลยไปเลยไปเลยไปบ้านเลย
ไปเลยไปเลยไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ห่อมีอีกปะถ้าไม่มี
เหลือเหลือที่กูเหลือที่กูตัวนึงเหลือที่กูตัวนึงเหลือที่กูตัวนึง
พอแล้วครับพอแล้วนะพอแล้วนะพอแล้วนะครับพอแล้วนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
ยังยังยังครับยัง
แจ็คแจ็คแจ็คระวัง
ที่บอกมา
ไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอะไรรอเนี่ยเพื่อนเพื่อนโดนเนี่ยเพื่อนโดน
ก็งงอ่ะตำรวจยิงให้เขาแทงได้
ตำรวจยิงเขาแทงทำไมอ่ะเฮ้ย
ก็อย่ายิงดิตำรวจ
วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งมา
วิ่งออกมา
มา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  ฟรีสปอร์ตทำอะไรไม่ได้ด้วย
อยู่เห็นปะมีปืนปะ
ถือ
ระเบิดมีปืน
ถือ
มี
มันกินยามันกินยา
วิ่งมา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 
มันกินยา มันกินยา
ค่อยๆนะค่อยๆเล่น
ลากมาลากมาลากมาลาก
เกิดแล้ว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 ดินแล้วนะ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 
ลากมาลากมาลากมา
ผมพี่เดี๋ยวผมตาย
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
กูโดน
มันยิงอยู่ไม่เห็นเหรอ
กูโดน
ไม่ได้ยิง
มันยิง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 ใจเย็นครับ
ผมยิงห้ามนัดเดียวนะครับอันนี้มันยิงนะครับ
มัน
ขอโทษขอโทษขอโทษติดติดมาจากเขาติดมาจากเขาเขายิงเขายิงขอโทษ
ไปแล้วปล่อยมันยิงไปปล่อยมันยิงไปปล่อยมันยิงไป
มันเอามาออก
ยิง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 
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ยิงยิง
โดยโดยโดยมันยิง
ไอ้มันยิงไปมันยิงไปมันยิงไปกระสุนบักไม่ได้นะไอ้สัตว์ อันนี้เขตปล่อยมันแทงเลยเขตเนี้ยไอ้เหี้ยตำรวจรอจับนะตำรวจรอจับนะ
ครับรับทราบครับรับทราบครับ
จับนะยึดอาวุธนะยึดอาวุธนะ
ยิงตำรวจ
เขายิงผมเขายิงผมเขายิงผมครับ
ยิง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 
มาข้าง
เขายิงผมครับ
ยิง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 ขอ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 ลายิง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 
ตัวอะไรตัวอะไร
ยิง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  ยิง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 เออเออยิงอีกยิงอีกแทงกูด้วยแทงกูด้วยแทงกูด้วยฟันกูด้วยฟันกูด้วยฟันกูด้วย ยิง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  ยิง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  ยิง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 
มีเพื่อนช่วยไหมน่ะ ไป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 กันเราไปกันเราให้เรา
พี่ผมไม่ได้ผมว่าผมไม่ได้ทำผิดพี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ก็ถ้ามึงเล่นอย่างงี้ก็ไม่เป็นไรแค่นั้นแหละไอ้สัส
ก็ตามตามนั้นพี่จับเลยตำรวจ ผมว่าผมไม่ได้ทำผิดด้วย
ก็มึงต้องแฟร์ดิไอ้เหี้ยมึงเล่นมึงแฟร์หน่อยดิ
ผมแฟร์แล้วผมแฟร์แล้วพี่
ขึ้นมาพี่ขึ้นมากด
ผมแฟร์แล้ว
X ขึ้นมาพี่กด X ขึ้นมาพี่โน
ตัวซ้ำไอ้เมียวลงไปยิงเมียวลงไปยิงอีก
เอาสีแดงสีแดงไอ้สีแดง
ไอ้เหี้ยเล่นส
พี่ร้องไปเหรอพี่
เอาไว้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 เดือดเว้ยเดือดเว้ย
โคตรน่าเบื่อเลยร้องเฮียอะไรหนาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่นเฮียอะไรอ่ะ
มันเป็นเฮียอะไรสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไรอ่ะ มามึงลงมาดิเฮีย
แม้เขาด่ากูกูด่าเขาไม่ได้เหรอ
มึงก็ลงมาดิเฮียรอเฮียอะไร
แป๊บนึงเนี่ยแป๊บนึงเนี่ยแป๊บนึงเนี่ย เฮียอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไร
เจอตำรวจ
ตำรวจ
เก็บวุฒินะครับเซิร์ฟเซิร์ฟ
ตายไปแบบมึงอะโดนโดนรถ
โง่ก็โง่ไอ้เฮีย
เหี้ยโง่ก็แค่เงียบไอ้เหี้ย
เดือดจัด
สัตว์โง่แค่เงียบนะมึง
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน แล้วใครกระเด็นไปวะหน้าไอ้เหี้ย
สี่กระเด็นตก ไฟกันละ เอาโดนยึดนะใจเย็นนะใครเล่นอะ
แล้วหนึ่งเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ลงไปรอสุดนะ
ใช่ครับ
เออเคนมันชนน้ำตกน้ำไป เคนมันตกน้ำไป
ชนไปชนชนเบาๆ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 เดี๋ยวได้ไปกระเด็นเออชนไปเรื่อยไปกระเด็นอย่างนั้นแหละชนไปพัง พังมือสั่นแล้ว
ลงมามาดิ
โอ้
โหไอ้เหี้ยบ๊อบไอ้สัตว์นี่
นี่กูจี๊ดเลยไอ้ไม่ลงเหรอเฮ้ย
เหี้ยแน็กไอ้เหี้ย
ลงแล้วปะนอม
อ๋อช่างยัง
ไอ้เหี้ยนี่มาให้กูเล่นเลยไอ้สัตว์เฮ้ยมึงเอามาเชดิ ระวังสวยไอ้เหี้ย
เก็บวุฒินะ เก็บวุฒิเก็บวุฒินะ
ครับเก็บแล้วครับ
เก็บก่อนนะเก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับยอมแล้วครับ
เก็บราคาเก็บราคาเก็บราคา
ดีจีมีใครตายป่ะถ้าตายเด้งศพนะ
ผมแล้วคุณตำรวจ
ชุบไม่ได้ว่ะ
กลับบ้านแป๊บ
บั๊กก็ได้
บ้านอยู่ในน้ำอ่ะ
แคนเซิลแล้วบั๊ก
แจ็คถอยดิ อันนี้รถเพื่อนป่ะดูดิ
รถเพื่อนครับไม่ใช่ไม่ใช่รถรถมันรถมันรถชนแล้วครับรถมัน เคสอุ้มเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุงครับไม่ปั๊มแล้วนะลุง
ตำรวจ
ลุงไม่ปั๊มนะครับ
ไว้ก็ยิงไปดิ
เออใจเย็น
พี่โลเราเสียงจัด
พี่
พี่เสียงจัดน้องรัก
นี่จับเปล่าอย่างนี้จับเปล่า
วิวาหรือเปล่า
แล้วจับแล้ว
วิวาหรือเปล่า
ผมชนรถนะผมไม่ได้กระทืบคนนะครับ
หยุดแล้วนะครับ
จับดิไม่จับป่ะไม่จับป่ะไม่จับป่ะ
ต้องเตือนก่อนครับลุงเตือนก่อนที่ยิงเตือนก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
ไปรอขึ้นรถ
แต่ตำรวจอยู่ต่อหน้านะครับต้องเตือนหรือเปล่าผมถามหน่อยถือลูกซองนะครับ
เตือนก็เตือน
อันนี้เขาไม่ให้เกียรติตำรวจนะครับอันนี้เขาไม่ให้เกียรติตำรวจนะ
ไฟที่แล้วแหละครับ
คุณเตือนตั้งแต่ไฟที่แล้วนะครับหยุดเตือนนะฮัลโหลเอารถไปดิเอารถมาไปดิเออกูมีของจูนอยู่ อันนี้จับหรือเปล่าครับ
พี่ใหญ่ใครยิงไหม
ไม่เห็นหรอกครับเขาไม่เห็นหรอก
ไปใส่สูทดีจีก็ได้นะสีขาวอะเท่ดีออกเชื่อผม เท่ๆเลยแล้วมาเจอพวกผมดีกว่าตำรวจอะ
ผมก็ทำ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังวะ
อะไรขนาดนั้น
สีดำน่าจะเด่นกว่าสีขาวอะไรเห็นชัด
ใช่จะได้เจอกันดีกว่า
ออกจากพื้นที่แล้วนะครับดีจีออกจากพื้นที่ด้วย
ไปใส่ชุดสูทขาวแล้วมาเจอผมดีกว่าผมให้ทั้งสอนออ่ะจริง
ๆ
หรือว่ามาหรือว่ามาเป็นมาอยู่บ้านผมก็ได้นะเดี๋ยวผมไปเป็นตำรวจให้แค่นั้นน่ะ อยู่ไหนอ่ะจะไปคุย เรื่องพี่โนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่มึงอยู่ไหนจะเอาพี่โนไปคุย
เรื่องเงียบวอก่อนดิพวกมึงเงียบวอก่อนดิแป๊บนึง อะไรพี่
ไม่มึงอยู่ไหนพี่โนจะคุยด้วย
ผมไม่ได้ยินอ่ะเสียงพี่เบามากเลย
ฮัลโหลมึงอยู่ไหนพี่โนจะคุยด้วย
ข้างบนมีข้างบนมีชั้นสามเห็นคนอยู่เมื่อกี้
กลับไปบ้าน
ชั้นสามมีคน
เออชั้น
นายใช้ตะขบอะไรอ่ะ
ไปไปไปกูรอไอ้เหี้ยบอมมาแล้วไอ้สัตว์
กูเห็นมันแหลมมาเมื่อกี้มันแหลมมานิดนึง
กูรอไอ้เหี้ยบอมมาแล้วมึงเอาระเบิดไประเบิดรอดิเอาระเบิดไประเบิดรอไอ้ไทย
ใคร ใครพกมั่งอ่ะ
มีระเบิดเปล่ามีนะมี
มามามาขอไอ้
ระเบิดดิระเบิดดิประตูข้างด้วย
เชี่ย
ไปวางก่อนดิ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 
รถคนละคัน
ไปวางก่อนดิระเบิดน่ะ
ขนาดมันอยู่ในห้องอะไรได้นะนั่นน่ะ
พี่ไอ้นั่นมันชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันด่าพี่ไม่เอาทรงเลยผมไม่ยอมมันเนี่ย
ไม่พี่อธิบายพี่อธิบายมันดี
อืมเข้าใจแต่มันผมไม่ชอบไงมันด่าพี่
ๆจริงๆจริง ๆ มันมันมันตรงนั้น
มันไม่มันมันมันไม่ควรพูดอย่างนั้นเว้ยพูดว่าไอ้เหี้ยด่าไม่ได้เลยหรือไงอะไรประมาณเนี้ยผมไม่โอเคไง
ไม่ใช่หรอกแต่ไอพี่อธิบายเขาแล้ว
ข้างหน้าพวกมันมาข้างหน้าพวกมันมาข้างหน้าพวกมันมาเข้ามาแล้ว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 
ว่า
เอาไปดิ
ยิงก่อนนี้
คุยกับเหี้ยอะไรโง่ไอ้สัตว์
ซัดกันเลยเหรอ
ลงไหมไม่ลง
เสียบอ
ลองระเบิด
เร็ว
เพื่อนโดนแล้วไอ้เหี้ย
หักคู่เขาเรียก
บอกคนละบวกเฉย
ไอ้เหี้ยใจมึงคนละโกไอ้สัส
เอาดิลงดิลงดิ ลงดิเอาดิ
ลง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 
มึงเป็นมือวางเหรอ
เออมือวางระดับหนึ่ง
อะไรไม่ได้เว้ยถ้ามีรถกระบะกูอะ
thank you เพื่อน thank you my friend
ไม่เอาเหรอ
รู้อยู่เขารู้มือไง
ระวังตายระวังตายอย่า
ไอ้ยทับเตยนะทับเตยนะ
อย่าวิ่งหลังรถกูแต่ตายโง่
เอาดิเอาดิลงดิเหี้ยเอาดิเอาดิไปดิเอาแม่งดิสัตว์
ครับมองครับ
มีสเต็ปมีสเต็ปมีสเต็ป
สวยเอ้ย
แค่นั้นเอง
อะไรไอ้หนูไอ้เหี้ยกูจำมึงได้ไอ้สัตว์
พี่พี่เอาไอ้มาเชงพี่แบบมา
มึงก็จำกูได้ใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ยลองตีกันเองไอ้เหี้ย
ไอ้หนูไอ้เตะทำไมหนู
ลุงเขาระวังหลัง
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยมาได้
ต้องมีไปเอาอะไรพี่เรา
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ตอนนั้นกูอยู่สาม
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เข้าบ้านเหี้ย
มันตายปะเซิร์ฟมันตายปะ
ห่อไม่ไม่ไม่ตาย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 ห่อห่อห่อมันห่อมันห่อมันหน่อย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 
ชุบเพื่อนได้ชุบชุบเพื่อนได้ชุบ
มันมีมันมีคนตก
แอก
มาจังมาจังไป
วิ่งรีบไป
ของทางปืนได้วะมาดีขอร้องเถอะ
ใครตายเด้งเพื่อนเราอ่ะ
ที่กูอย่างชอบบังเลยวะแม่งวิ่งมาปาดตรงนี้ด้วยไอ้เหี้ย อ่อยเต๋ย
ลุงทอมลุงทอมนี่นี่ พยายามสวยลุงทอมไอสัตว์อย่างโง่ไอเหี้ยเจอลุงกูอีโมไอเหี้ย ผมชุบลุงผมชุบลุง
ไม่ไม่กูชุบแล้วกูชุบแล้วไทยเล่น
กูมึงก็ไม่พูด
อย่าอย่ากูยากยากไอ้น้อง ยากไอ้น้องเจ้ากูอะยากจริง
อะไรอะไอ้เหี้ยโดนสวนได้สัตว์
ลงตื่นพี่
ชุบชุบชุบเอาไอ้ลุงทอมไม่ตาย
ไอ้เหี้ยต่อยไม่เป็นเสือกต่อย
ให้แดกยาแดกยาเอาแม่งดิ
กินยาก่อนเบ้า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 เอ้ยให้พลัง
เนี่ยเขายิงเราไอ้เหี้ยมึงดูเด็กเขายิงเราไอ้สัตว์ดีจีมึงดูดีจีดิไอ้เหี้ย
เนี่ยมันแทงปิงแล้วมันแทงปิงแล้วมันแทงปิง
แทงฟรีแทงฟรีแล้วแทงฟรีแล้วแทงฟรีแล้วคุณบอกให้หยุดมันก็แทงผมดีบ้ามาหน่ายรอให้ผมข้ามมันเสร็จก่อนดี
สเต็ปเดิมสเต็ปเดิม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
สเต็ปเดิมสามสิบหนึ่ง ปากชีเก็บ
อะไรอะเหี้ยตัวเดิมเลย
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ชีเก็บ
โอ้ยเหี้ย
ครับชุบเลยครับชุบเลย
ไปไปก่อนบอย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 
ใครตายใครตายเด้ง
รับเก็บรับเก็บรับ
โอ้ยตำรวจตำรวจต่อหน้า
ต่อหน้าไหนเหรอ
อะไร
ที่ไปไม่เห็นนะไม่เห็น
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นนะต่อหน้าอะไรต่อหน้าอะไร
นั่งครับต่อหน้านะ
ไอ้หนูไอ้สัตว์ออกมาดีกว่ามั้งไอ้กระจอกไอ้เหี้ย หนึ่งหนึ่งกูเปล่า
เออกันเนี่ยกันลุงเลยเนี่ย
หนึ่งหนึ่งกูเปล่า
ถ้าลุมล้มกูหามลุงส่งโรงพยาบาล กูไม่กูไม่กูไม่ตะบัดตัดอ่ะเอา เฮ้ยมันเกิดการอาแฟร์เกิดขึ้น
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
หมุนหมุนอุ้ยชน ไม่เป็นไรเขาไม่ซ่อมเขาจะกลับบ้าน
จิกไว้พี่จิกไว้จิกไว้
เฮ้ยญาติป่ะเออเอาดิ เออเฮ้ยเฮ้ยตกตกป่ะตก
ตกตกรถตก
เป็นไรอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เป็นไรอ่ะ
ตกตก
หลบหลบอติหลบอติหลบหลบ
ยิงซ้ำเลยยิงยิงยิง
ไม่เป็นไรอ่ะมันเป็นอะไรไม่มึงดูมันหลุด
จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
ค้างมัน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 ค้าง
ล็อกป่ะ
อ้าวแล้วใครอุ้มมันอ่ะเฮ้ยตลอใครอุ้มมันนะครับอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้อุ้มเลยนะ
ไม่ไม่เขาโดนล็อกมือเขาโดนล็อกมือ
ไม่ไม่ไม่มันค้างมันอุ้มมันอุ้มมันอุ้ม
นู้นแล้ว
เราเราที่ผมอุ้มมา
ต่อ บี เอฟ เลยเหรอ
ใช่ บี เอฟ อุ้มมาเลยพี่ เข้าบ้าน บี เอฟ อุ้มมาแล้วเข้าบ้าน บี อาร์ วันอยู่แป๊บนึงไปเอา
วันคู่กันวะ
เอาไปเออ เข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยมีใครอยู่บ้านเลยเหรอไอ้เหี้ยดีๆไม่มีใครเปิดประตูไอ้สัตว์โดนอยู่เนี่ย
มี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 
เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรกันวะ
ตาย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 
สวยสวยสวย
ต้องทำอะไร
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไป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 
เข้าไปเข้าไป
ตำรวจเอานะตำรวจเอานะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเข้า
แล้ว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  ตอนนี้ตัวเป็นเป็ดตัวเป็นเป็ด
ตายปะ
เกือบแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูอุ้มมาได้
ว่าตามมาว่าตามมาว่าตามมา